เพื่อนๆวันนี้ก็มามีเมนูนะคะ ติ๋มนะคะ ผัด เปลือกแตงโมนะคะ ผลแตงโมนะคะ เอาเปลือกแข็งๆออกนะคะ ผัดแตงโมใส่ไข่นะคะ นี่นะคะ แตงโมนะคะ นี่เลยนะคะ ผัดเปลือกแตงโมใส่ไข่นะคะ เมนูง่ายๆนะคะสำหรับติ๋มเนาะกินง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แตงโมซื้อมาเป็นลูกแล้วก็ใช้ให้คุ้มนะคะ ทั้งเปลือกทั้งอะไรด้วยนะคะ ตอนแรกติ๋มจะเอาไว้แกงส้มนะคะ ก็เลย เอามาผัดใส่ไข่เหมือนแตงเลยนะคะ ผัดเปลือกแตงโมนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอให้มันสุกสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไข่ใส่เนาะ อันนี้ติ๋มก็ปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรุงรสปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ นะคะ น้ำมันก็จะออกแดงๆนะคะ น้ำมันเนาะ ลองทำกินดูนะคะ ติ๋มกินได้ง่ายๆนะคะ เมนูง่ายๆเนาะ ติ๋มอะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ผัดเปลือกแตงโมใส่ไข่นะคะ ง่ายๆนะคะ เมนูอร่อยๆนะคะ นี่นะคะ อยู่ต่างแดนนะคะ จับอันนู้นจับนี้มาใส่นะคะ เนาะ เปลือกแตงโมมันจะแข็งสักหน่อยนะคะ แต่ต้องผัดนานๆนะคะ ผัดนานๆเนาะ นี่นะคะ ติ๋มจะผัดไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาไข่ใส่นะคะ ก็เหมือนแตงอะนะคะ เหมือนแตงกวาเรานะคะ แต่เปลือกมันจะแข็งสักนิดนะคะ เปลือกแตงโมเนาะ นะคะ อันนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวติ๋มจะเอาไข่ใส่เนาะ นี่นะคะ ใส่ไข่เลย เปลือกไข่ลงไปด้วย <laughs> เมนู นะคะ เอาออกก่อน ปล่อยมันนะ นี่นะคะ คนไปเลยนะคะ นี่นะคะ อร่อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ง่ายเนาะ คนไปเลยนะคะ ติ๋มจะกินง่ายๆนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ ผัดเปลือกแตงโมนะคะ ใส่ไข่เนาะ เมนูง่ายๆนะคะ สไตล์ต่างแดนนะคะ เพื่อนๆลองทำดูเนาะ ซื้อแตงโมมาก็อย่าทิ้งนะคะ เปลือกมันก็ใช้ได้เนาะ แกงได้นะคะ แกงได้นะคะ ผัดได้นะคะ ต้มจืดได้นะคะ เปลือกแตงโมเนาะ ถ้าติ๋มซื้อมาติ๋มจะไม่ทิ้งนะคะ นี่นะคะ เมนูง่ายๆนะคะ นี่เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋มด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Wanida in Norway ค่ะ ไปทานกันเลยค่ะ ผัดเปลือกแตงโมใส่ไข่ค่ะ